ของไทยคนช่วยเหลือเจ้า อาสาอาสาไหม
นี่เจ้าที่หน่วยกู้ภัย ช่วยกันนะฮะ ช่วยกันเก็บดอกไม้ด้วยจ้านี่ฮะ
น้องอย่าไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ
ดอกไม้ก็เยอะนะฮะทุกวันนี้ ไปเป็นความเชื่อนะฮะมีดอกไม้ดาวเรืองมาชีวิตก็จะรุ่งเรืองแต่ถ้าเกิดไม่ทำมาหากินก็ไม่รุ่งเรืองเหมือนกันนะต้องบอกมันก่อน ดอกไม้นี่วันหนึ่งเป็นคันรถนะฮะ เปลี่ยนจากดอกไม้เนี่ยเป็นน้ำจะดีกว่านะผมว่าความคิดผมนะ น้ำยังไปบริจาคได้นะฮะดอกไม้ทิ้งหมดเลยนะเสียดายเหมือนกัน ไหว้พระไม่ไหวนะฮะคันรถหนึ่งไม่มีที่วางเลย นี่จะดูสามเณรพราหมณ์สักหน่อยนะฮะครบ10 ขวบเต็มเมื่อวานนี้แล้วนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ถวายบาตรไป1 ใบนะฮะ แหมแล้วคนนี่ที่รู้ก็ซื้อบาตรมาถวายอีก 4-5 ใบโอ้โห เหลือเชื่อความศรัทธา นี่ฮะโอ้สว่างสวัยเสร็จแล้วไปนั่งต่อแถวเลยนะครับรอรับพรด้านในเลยนะครับ แล้ววันนี้นี่เดี๋ยวมีทีเด็ดนะฮะสำหรับสามเณรพราหมณ์เนี่ยเดี๋ยวจะจัด คอนเทนต์ใหม่ๆนะฮะยังไม่บอกว่าจะทำอะไรนะฮะเดี๋ยวจะปล่อยคลิปทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวไปอีกหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้เตรียมไว้แล้ว เป็นการเซอร์ไพรส์สามเณรพราหมณ์อายุครบ10 ขวบเต็มนะฮะ เมื่อวานนี้วันนี้ครบ10 ขวบ1 วัน รับประกันได้ว่าบิ๊กบังจัดเซอร์ไพรส์ให้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวยังไม่บอกว่าจัดเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวรอชมผ่านทางคลิปวิดีโอนะฮะที่อัพโหลดลงช่อง YouTube นะฮะ พูดให้ตื่นเต้นสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ สามเณรพราหมณ์นี่วันนี้นี่วัย10 ขวบ1 วันนะฮะ บวชมาแล้ว1 พรรษากว่านะฮะเป็นชาวจังหวัดราชบุรีนะครับสังกัดนี่ วัดหนองปะหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะมาขอ เป็นลูกศิษย์ติดตามธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะฮะตั้งแต่วัดหนองโพ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ท่านนี่ต้องบอกว่าสามเณรเนี่ยวัย10 ขวบนะฮะต้องตื่นตี 3นะฮะ ตื่นมาเตรียมทำวัดเช้านะฮะแล้วก็นอนดึกพอสมควรนะฮะนอน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เดินบ้างนั่งรถบ้างนะฮะก็อย่าว่ากันบางคนบอกเณรทำไมไม่เห็นเลยเห็นภาพแป๊บเดียวแหมเดิน 4-5 กิโลเหมือนกันนะวันๆหนึ่งนะฮะ เดินเสร็จแล้วนะฮะท่านก็ขึ้นรถบ้างพักผ่อนบ้างนะฮะเพราะว่าด้วยวัยของท่านนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook นะครับของเพจทั่วไทยนิว รวมถึงช่อง YouTube นะฮะที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ ทางช่องทั่วไทยนิวนะฮะ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะสำหรับช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวก็ดูฟรีเหมือนเดิมนะฮะไม่มีโฆษณาคั่นเราไม่เปิดสร้างรายได้นะฮะ เรานำเสนอเพื่อเผยแผ่ศาสนา ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะฮะตลอดเส้นทางที่ผ่านมารวมถึงเส้นทางที่กำลังจะเดิน ตามหลวงตาบุญชื่นจาริกธุดงค์กับจังหวัดนครพนมนะฮะ ที่ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยก็นำ ลงทานมาข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวผัดไทยราดหน้านะฮะมาเลี้ยงคณะติดตามกันแหมขอขอบคุณด้วยนะครับ บางคนก็เอาผ้าไปซักให้พวกเราก็มีนะฮะแหมต้องขอขอบคุณมาก บางทีก็อายมากเลยที่ต้องแหมมีคนมาซักชุดชั้นในให้นะฮะนะคุณไก่ บางพื้นที่ก็เอาเสื้อผ้าของพวกเราไปซักให้ด้วยเนาะแหมเป็นบางพื้นที่น่ารักมากนะฮะ ต้องเราไม่ได้ขอบคุณนะเราขอบคุณกันแค่ครั้งเดียวตอนที่เรารับผ้า แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยก็ขอขอบคุณนะฮะผ่านทางช่องทางนี้ด้วยนะฮะ อานิสงส์บุญที่พวกเราทำกันไปไม่ว่าจะมาได้มากได้น้อยพวกท่านก็มีส่วนร่วมอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห นี่มาจากโนนสูงเหรอพี่เนี่ยโอ้โหชุดขาวเนี่ยนะแล้วมีเด็กโอ้โหใส่ชุดไทยด้วยโอ้โหเหลือเชื่อนะฮะนี่ไม่ธรรมดานะฮะโอ้โห สุดยอดจริง พี่ตัวยาบอกเชื่อก็ โอ้โห ไปหาที่ไหนใส่ชุดไทยนี่ฮะเด็กใส่ชุดไทยโอ้โหนี่ภาพนี้
ยืนใส่
โอ้นี่ฮะเด็กน้อยนี่ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างดีงามจริง
โอ้ยดอกไม้ดอกไม้ระวังดอกไม้
ระวังดอกไม้นะฮะแหมแหลมๆจะไปทิ่มท่าน เอาแตะบาทได้ฮะถุงใหญ่ๆนะฮะแตะบาทเลยฮะ แหมบางคนก็ทุเรียนลูกหนึ่งแตงโมลูกหนึ่งจะยัดในบาทไม่ได้นะฮะแตะบาทพอ บางคนก็ถุงเบิ่มเลยใส่มาทั้งข้าวขนมนมเนยไม่ได้นะฮะนี่น้ำเป็นแพ็คใส่ไม่ได้นะพ่อเอาแตะบาทนะพ่อนะ ยกแตะบาทนะ โอ้โหบางคนก็วางบนบาทเลยบนโถไม่ได้นะฮะ นี่โอ้โหคุณแม่นี่จัดมาเป็นตะกร้าเลยนะฮะอะไรฮะเนี่ยคุณแม่ กระซิบหน่อยอะไรนะอะไร โอ้ โอ้โหสุดยอดเลยนี่อาหารครับ สุดยอดเลยคุณแม่ นี่ฮะ อันนี้เป็นคุณครูป่ะเนี่ยหรือว่าใช่ไหม
วางโทรศัพท์แป๊บเลยครับไว้นะครับจะได้ไม่เสียจังหวะหลวงตานะครับ
โอ้ใช้โต๊ะวางเลยนะฮะเนี่ยโต๊ะนักเรียนเลย
ครับเดี๋ยวค่อยถ่ายในหอประชุมก็ได้นะครับยกเลยครับยกแตะบ่าเลยครับ
นี่เดี๋ยวไป capture จากเพจทั่วไทยนิวเอาเดี๋ยวจะส่องให้เลย ไปเลยต้องยกสองมือนะประเคนของพระอย่าไปยกมือเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ได้บุญนะ ฮะยกสองมือนะฮะนี่อนุโมทนาบุญด้วย capture ไปนะแชะแชะแชะไปผ่านทางทั่วไทยนิว ผมไปมุมอื่นบ้างนะฮะเปลี่ยนให้คนอื่นถ่ายบ้างผัดกันนะครับ สลับกันหน้าหลัง วันนี้หลายกล้องนะฮะผมจะเดินหน้าคนเดียวนี่ไม่ได้นะฮะ นี่ฮะโอ้โหดอกไม้เพียบเลย แม่มีทั้งสาวเล็กสาวใหญ่นะจ้าคุณแม่สวัสดีจ้ามาจากไหนจ้ะเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะก็มาจากจังหวัดประจวบค่ะ
อำเภออะไร
อำเภอบางสะพานค่ะ
บางสะพานเป็นยายของน้องเกตนะนี่น้องเกตตื่นยังฝันใจของบิ๊กบังยังไม่ตื่นยังกลอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยัง ไม่ตื่น ค่ะค่ะ
แม่เมื่อคืนนี้วิ่งมาก่อนผมตกใจเลยมืดๆตาดีจริงๆเรายังมองไม่เห็นเลย น้องเกตนี่วัย5 ขวบนะก็ตามคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยายมาจากอำเภอบางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะมา คุณแม่แล้วก็คุณยาย ก็จะกวาดถนนนะฮะเดินกวาดถนนนำหน้าหลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูสามเณรพราหมณ์หน่อยนะฮะ เสร็จแล้วหาที่นั่งกันเลยนะจ๊ะรอรับพรนะ รอหลวงตาให้พรนะครับ
น้ำก็ไปไว้นู่นเลยนะครับ
ช่วยกันยกเลยครับช่วยกันยกได้นะน้ำเอาไปวางเสร็จแล้วเดี๋ยวหาที่นั่งนะครับรับพรนะฮะ แม่ทำเป็นเล่นไป200 กว่าคนนะฮะไม่น้อยเหมือนกันนะเช้าวันนี้ ขนาดโรงเรียนเนี่ยเข้ามาลึกๆนะฮะแล้วก็มืดๆป้ายไม่มีด้วยนะฮะ GPS ก็พาหลงอีกต่างหากเนี่ยคนนอกพื้นที่เนี่ยหลงมาหลายคนแล้วโทรถามกันมา ผมก็ปิดเสียงไปแล้วนะฮะรับสายไม่ได้นะฮะลังไลฟ์สดอยู่ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะบางครั้งเนี่ยผมไม่ไลฟ์สดก็โทรย้ำๆกันหน่อยนะฮะเว้นสัก5 นาที 10 นาทีโทรใหม่ เนื่องจากว่าบางทีต้องภารกิจด้วยนะฮะอยู่กับหลวงตาบุญชื่นบางทีก็ไลฟ์สดเราก็ต้องปิดเสียง บางครั้งก็ลืมปิดเสียงก็รับบ้างนะฮะเป็นบางสาย นี่ฮะภาพบรรยากาศนะท่านผู้ชมครับ ข้างหลังนี่เป็นผึ้งแตกรังเลยนะฮะโอ้โหเดินกันมาแล้ว ใส่บาตรเสร็จก็จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งนะฮะเดี๋ยวรอรับพรจากหลวงตาบุญชื่นนะฮะเช้าวันนี้
ทางนู้นยังมี
อ้าวขวางทางเดินเขาแล้วขวางทางเดินเขาแล้วจ้า เข้าข้างในเลยปัดเข้าข้างในไปเลยเด้
ข้างในครับ
ปัดเข้าข้างในเลยปัดเข้าข้างในเลย ยืนยืนยืนปัดเข้าข้างในอย่าเดิน
อย่าเดินครับพี่
บอกอย่าเดินมาขวางยืนขวางหน้าใส่บาตรได้ไง
ไปเลยไปเลย
เอาหลบใส่แล้วหลบเลยใส่แล้วหลบพระคุณเจ้าด้วยครับใส่แล้วหลบพระคุณเจ้าด้วย
ตะกร้า
ตะกร้าใส่ดอกไม้อยู่นะเนี่ย
ไม่โอนเต็นอ่ะ
อ๋ออยู่ในรถอยู่รถพี่เปิดเอาได้เลยไม่ล็อกเนี่ยพี่ เนี่ยรถเนี่ยพี่เปิดได้เลย เปิดฝั่งซ้ายเนี่ยพี่ข้างหลังอ่ะ ขอพื้นที่นะครับตรงนี้ขอพื้นที่กันนะ เนนนิมนต์ครับต้องบอกนิมนต์เนี่ยโอ้โหบอกเนนเนนเนนได้ไง <laughs> เนนก็ตกใจ เดี๋ยวเนนบอกนึกว่าจะเดินชนใครหรือเปล่าต้องบอกนิมนต์ใส่บาตร เอา
นั่งไหนนั่งนี่เลยนี่ยาย นั่งหนานั่งหนานั่ง ชื่อช่องอะไรคะจะติดตามมาดู
ทั่วไทยนิวครับ
ทั่วไทยนิว
ครับผม Facebook กดเข้าไปนะฮะใน Facebook แล้วก็พิมพ์ว่าทั่วไทยนิวค้นหาได้เลยฮะแล้วก็หรือไม่ก็ดูช่อง YouTube ก็ได้ช่อง YouTube ก็ทั่วไทยนิวเหมือนกันภาษาไทยเลยครับ ไม่ถ่ายรูปนะครับตอนนี้เรางดถ่ายรูปกันนะ ไม่ไปไหนแล้วไม่ไปไหนแล้ว เวลาท่านเปลี่ยนคลองผ้านะฮะท่านพิจารณาอาหารเรางดถ่ายรูปนะครับขอความกรุณาด้วยนะฮะ ทดสอบ ก็ในระหว่างที่ท่านเปลี่ยนคลองผ้าท่านพิจารณาอาหารนะครับ หรือว่าท่านฉัน น้ำดื่มน้ำปานะ ฉันภัตตาหารเราจะไม่ถ่ายรูปกันนะครับ คนข้างๆช่วยดูเพื่อนเลยนะเพื่อนคนไหนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายก็สะกิดเตือนหน่อยนะครับอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะฮะ เจ้าที่นะฮะหน่วยกู้ภัยฮุก31นะฮะก็ช่วยกัน คัดแยกนะฮะ ขนมนมเนยต่างๆนะฮะที่ หลายคนเนี่ยนำมาถวายใส่บาตรยามเช้าวันนี้นะฮะนี่ข้าวปลาอาหารต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการคัดแยกกัน แล้วที่นี่นี่พร้อมเพรียงนะฮะใส่ชุดขาวกันมาเต็มไปหมดเลยนะฮะมาสวยงามจริงๆ ชุดขาวผมก็เพิ่งมีใส่นะจริงๆแล้วเนี่ยเดินธุดงค์ภาคเหนือเนี่ยก็ใส่ได้ประมาณสัก ใส่ไม่ถึง10 วันเลยมั้งเพราะว่าชุดเล็กไปหน่อยตัวเราคับนะฮะ ชุดขาวเนี่ยตอนที่ธุดงค์ภาคเหนือเนี่ยผมซื้อมาใส่นะฮะยิ่งซักยิ่งหดใส่ไม่ได้ นี่มารอบนี้ค่อยยังชั่วหน่อยใส่ชุดขาวทุกวันเลยตอนนี้เสื้อทั่วไทยนิวไม่ได้ใส่เลยนะฮะใส่ชุดขาวอย่างเดียว ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะฮะจาก คุณพัชรีนะฮะ จากบริษัทพัชรีไข่เป็ดจำกัดนะฮะที่อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ซื้อมาให้เขาบอกแหมเวทนาเหลือเกินใส่เสื้อดำเสื้อน้ำเงินนะฮะ ซื้อชุดขาวให้ดีกว่า ต้องขอบคุณมากเลยนะฮะ นี่ฮะนั่งรอรับพรกันนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณฮะนี่รถเต็มลานเลยนะฮะขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมูลนิธิฮุก31นะฮะ หรือว่ามูลนิธิพุทธธรรม31จากจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในระหว่างที่ท่านกำลังพิจารณาอาหารนะครับเรางดการถ่ายรูปนะครับ สวัสดีครับ ทำไมรีบกลับทำไม ไหนส่งวันสุดท้ายเพราะอะไรสุดเขตแล้วหรือว่าไง
สุดเจ็ดแล้วค่ะ 4 วันแล้วค่ะ
สุดเขตแล้ว อ๋อ4 วันแล้ว
วันนี้
ค่ะวันนี้
5วันนี้แล้วมาจากจุดไหนไหนแนะนำตัวหน่อย
มาจากนครด่านค่ะจุดด่านขุนทดค่ะ
น ครด่าน ก็มีจุดเดียวใช่ไหมของปริสุทโธ
อันนี้เป็นน้องจุดย่อยค่ะบ้าน
อ๋อจุดย่อยด้วยนะฮะนี่ ผมลืมไปนะฮะแหมเมื่อกี้นี้ไม่ได้มีแต่ฮุก31นะมีหน่วยกู้ภัยปริสุทโธด้วยนะฮะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ เขาก็ทำงานร่วมกันนะฮะ2หน่วยนี้นะครับทำงานร่วมกันมาตลอดนะ5 วัน 6 วันที่ผ่านมา จังหวัดนครราชสีมานี่กว้างมากนะฮะ เดี๋ยวผมเล็งก่อนนะฮะว่าจะฉันอะไรเอ้ยไม่ใช่จะกินอะไรเช้านี้ เดี๋ยวรอหลวงตาท่าน พิจารณาอาหารเสร็จนะ
เอาใส่ใจนะพี่บัง
ผมชอบกินไข่ <laughs> หาไข่เป็ดต้มอย่างเดียวอะชีวิต
เนี่ย
หยอกเล่นหยอกเล่นไม่กินแล้ว แต่เก็บไว้ให้ก่อน
ต่อเลยนะ ต่อใช่ไหม
เดี๋ยวมาขึ้นต่อ
อ๋อ
ถึงแล้วดิ ยกวะ เอามึงไม่ยกหรอ เอาไม่เอา พี่ฟังครับ
ครับ
เอาไปไหน
เอาไว้เนี่ยครับเดี๋ยว ข้างบนพอว่าไม่รู้ถามพิทยาให้ครับก่อนน่าจะเดี๋ยวต้องรอท่านเวรคืนอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวกู้ภัยก็ยกไปนะยกไปตุนไว้ไปเผื่อเพื่อนด้วย